สวัสดีครับ ผมเดี่ยว เป็นผู้จัดการที่นี่
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่พวกคุณจะสมัครงาน ผมจะแจ้งให้ทราบว่า ทางบริษัทของเราจะเก็บค่าดูแล คนละ สามพัน บาท
ฮะ สามพันบาท เอ่อ ทำไมไม่เห็นมีแจ้งในใบสมัครเลยล่ะคะ
นั่นนะสิคะ
เออ ทางเราจะแจ้งกับผู้สมัครโดยตรงนะครับ ถ้าพวกคุณจ่ายเงินวันนี้ พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยครับ แต่ถ้ายังไม่พร้อมจ่าย ผมก็คงต้องรอพิจารณาอีกที
สักครู่นะคะ เอาไงดีฝน
จ่ายแค่สามพันแต่ได้ทำงานบริษัทใหญ่ขนาดนี้ ฉันว่าคุ้มนะ
อืม ว่าไงครับ
จ่ายค่ะ
Perfect
มิว แน่ใจนะว่าฟ้าขายตรงนี้ได้จริงๆอ่ะ จะไม่โดนไล่ใช่ไหม
แน่ใจสิฟ้า ไม่ต้องกังวลหรอกนะ
มิวไปขออนุญาตมาแล้วเหรอ
ไม่ต้องขอหรอก พอดีมิวรู้จักกับผู้จัดการที่นี่น่ะ
จริงเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่ามิวจะรู้จักผู้จัดการบริษัทใหญ่ขนาดนี้ด้วย
ก็รู้จักกันห่างๆน่ะ ไม่ได้สนิทขนาดนั้นหรอก เออ เดี๋ยวมิวไปทำงานก่อนนะ ขอให้ขายดีนะฟ้า
อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝรั่งไหมจ้าฝรั่งโลละสามสิบห้าบาทจ้า หวานหวานช่ำๆเลยนะจ้า
ในที่สุดพวกเราก็ได้งานทำสักที
นั่นน่ะสิ บริษัทก็ใหญ่โตซะด้วย
วันนี้เราไปฉลองกันดีไหม
เอาสิ เอาสิ ร้านไหนดีอะ
อืม
ฝรั่งไหมจ้าสดๆจากสวนเลยจ้า ขอบคุณค่ะ ฝรั่งไหมจ้าฝรั่งจ้า
เฮ้ย ฝน นั่นพี่สาวแกหรือเปล่า
หวานหวานช่ำๆเลยนะจ๊ะโลละสามสิบห้าบาทเองจ้า แกพูดอะไรของแก ฉันไม่มีพี่ ฉันเป็นลูกคนเดียว เอ้าฝนเดี๋ยวก่อนรอด้วยสิ โลละสามสิบห้าบาทจ้า นี่ยายฟ้า ฝน ตกอับถึงขั้นต้องมาเป็นแม่ค้าขายผลไม้ข้างทางแล้วเหรอ ได้ข่าวว่าเรียนจบตั้งปริญญาตรี น่าสงสารจังเลยเนาะ ฝน ทำไมน้องถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ แล้วแม่เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ครอบครัวฉันสุขสบายดี และอีกอย่างใครเป็นน้องสาวเธอไม่ทราบ ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ เราเป็นพี่น้องกันนะ ถึงเราจะแยกกันอยู่ แต่เราก็มีพ่อแม่คนเดียวกันนะฝน ไม่ ฉันมีแค่แม่คนเดียวเท่านั้น คนแบบนั้นฉันไม่นับว่าเป็นพ่อหรอก ฝน ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ รู้ไหมว่าถ้าพ่อมาได้ยินเข้า เขาจะเสียใจแค่ไหน
แล้วพ่อที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าล่ะ ก็ไม่เห็นมีนี่ ฝน ฉันว่าเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวคนในบริษัทมาเห็นแล้วมันจะดูไม่ดี
จริงด้วย แล้วถ้าครั้งหน้าเธอเจอฉันอีก อย่าเข้ามาทักล่ะ ฉันอายคน เข้าใจไหม
ไป
ฝรั่งจ้า ฝรั่งหวานหวานโลละสามสิบห้าบาทนะจ๊ะ ฝรั่งจ้า
นั่นค่ะคุณเดี่ยว มันอยู่ตรงนั้นค่ะ
นี่เธอ ใครอนุญาตให้มาขายของหน้าบริษัทไม่ทราบ ถ้าจะขาย จ่ายค่าที่มาเลยหมื่นหนึ่ง
ฮะหมื่นหนึ่งเลยเหรอคะ ทำไม ก็แกมาขายในพื้นที่ของคนอื่น มันก็ต้องเสียค่าที่สิ ฉันไม่มีจ่ายหรอก เงินตั้งหมื่นหนึ่ง ฉันจะไปหาจากที่ไหน
จะไม่ยอมจ่ายให้ดีๆใช่ไหม ได้ คุณฝน คุณวา
คะ
ค่ะ
ช่วยเช็คของให้ทีสิ ว่ามีคุณภาพหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
จะทำอะไรอ่ะ อย่านะ แหวะเปรี้ยวกับมะนาวเลย
หีของฉันก็ฝาดมากกินไม่เห็นได้เลย
แหวะลูกนี้ก็เปรี้ยว
ของฉันก็กินไม่ได้อีกแล้วไหนลองอีกลูกสิ หีไม่เห็นอร่อยเลยอะ
แหวะ
แหวะ
หยุดนะ ถ้าพวกเธอไม่หยุด ฉันจะเอาคลิปนี้ไปบอกแฟนฉัน แฟนฉันรู้จักกับผู้จัดการที่นี่
นี่ แฟนเธอรู้จักกับผู้จัดการที่นี่ด้วยเหรอ
ใช่
งั้นฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉัน คือผู้จัดการที่นี่
นี่ นี่คุณคือผู้จัดการที่นี่เหรอ
ใช่ เมื่อกี้เธอบอกว่าแฟนเธอรู้จักฉันใช่ไหม งั้นให้แฟนเธอมาเจอฉันที่บริษัท พร้อมกับค่าที่หนึ่งหมื่นบาท ส่วนฝรั่งพวกนี้ ฉันจะยึดไว้
อย่านะ อย่าไป
อย่ามายุ่ง ไปเลยฝน
นี่ก็จะครึ่งชั่วโมงนะทำไมยังไม่มาอีก
เขาคงอายมั้งคะผู้จัดการ ดูก็รู้ว่าใหญ่ฟ้ามันโกหก
ใช่ค่ะ แฟนนี้แม่ค้าขายผลไม้ จะมารู้จักคนระดับผู้จัดการได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ขอโทษที่ให้รอนะครับ
เนี่ยนะแฟนแก
หน้าตากระจอกแบบนี้เนี่ยนะ จะรู้จักกับผู้จัดการ
แกโดนแน่
คุณจิรายุ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเดี่ยว
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการรู้จักเขาด้วยเหรอคะ
เขาเป็นใครคะ
เขาคือ ซี อี โอ เจ้าของบริษัทนี้ไง
เจ้าของบริษัท ขอโทษค่ะ นี่ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย
ไว้เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันทีหลังนะ คุณมะเดี่ยว
ครับคุณจิรายุ
พวกคุณทำอะไรเอาไว้ คงรู้ตัวดีนะครับ
ผมไม่ได้ทำนะครับสองคนนี้เป็นคนทำ
ได้ไงผู้จัดการผู้จัดการเป็นคนสั่งพวกเรานี่
ใช่ จะมาโยนความผิดให้พวกเราได้ยังไงคะ
หยุดเถียงกันได้แล้ว คุณเดี่ยว คุณเป็นถึงผู้จัดการแต่ใช้อำนาจในทางที่ผิด ผมขอพักงานคุณสามเดือน
สามเดือนเลยเหรอครับ แล้วผมจะเอาอะไรกิน
ส่วนพวกคุณสองคน
คะ
ผม ผมจะให้โอกาสพวกคุณสองคน แต่อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เข้าใจไหม
ขอบคุณค่ะคุณจิรายุ สัญญาเลยค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
ไปได้แล้ว
ค่ะค่ะ
คุณฝน
ค่ะคุณจิรายุ
ที่ผมไม่ไล่คุณออก เพราะผมเห็นว่าคุณเป็นน้องสาวของฟ้า หลังจากนี้ คุณก็ควรให้เกียรติพี่สาวของคุณด้วยแหละ
ค่ะ พี่ฟ้าหนูขอโทษนะ ไม่เป็นไรก็เราเป็นพี่น้องกันนี่ พี่ฟ้า ตัวเอง
อ้าว ตัวเอง มีอะไรหรือเปล่า มาหาเขาถึงบริษัทเลย
เขาจำได้ว่าเจ้านายของตัวเองมีรถหรูๆตั้งหลายคันเลยใช่ไหม
อืม ใช่ ทำไมเหรอ
เขาจะมาขอยืมให้เพื่อนของเขาได้นั่งรถสวยๆไปเดทหน่อยน่ะ วันนี้หยกมันนัดเดทเอาไว้ถ้าได้นั่งรถหรูๆไปมันก็คงจะดีใช่ไหมคะ
ได้ไหมคะ พี่วอสุดหล่อ
นะตัวเองนะ
ได้สิจ้าตัวเอง
เฮ้ยอันนี้คันไหนอะตัวเองโห
โอ้ คันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ เอาไปใช้ได้ตามสบายเลยนะ
โอ้ยตัวเอง
นี่จ้ะ
แฟนแกนี่ใจดีจริงๆเลยเนาะ
งั้นเดี๋ยวเขาไปก่อนนะตัวเองเดี๋ยวเสร็จแล้วเขาจะเอามาคืน
จ้า
เอามานี่ เดี๋ยวฉันขับเอง
ระวังระวังนะ ไม่ต้องรีบล่ะ
เอ๊ะมาเป็นอะไรตอนนี้เนี่ย คนยิ่งรีบๆไปสมัครงานอยู่ โอ๊ย แม่ขอร้องล่ะ ติดให้แม่หน่อยนะลูก แม่ต้องรีบไปสมัครงาน โอ๊ย ให้ถึงแค่บริษัทก็ยังดีนะลูกนะ
รถเป็นไรเหรอครับ
ไม่รู้เป็นอะไรอะค่ะ อยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติดเฉยเลย มิว
ว้า
<laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นไงบ้างเนี่ย
เราสบายดีละวาล่ะ
เราสบายดี ว่าแต่ เลิกกันไปมีแฟนใหม่ยังเนี่ย หล่อขึ้นเยอะเลยนะ
ไม่มีหรอกตั้งแต่เลิกกับวาไปตอนม หกเราก็ไม่เคยมีใครเลย แล้วสรุปว่ารถเธอสตาร์ทไม่ติดใช่ไหม
ใช่
มาเดี๋ยวเราดูให้
ขอบใจนะ
ฉันละสะใจจริงๆเลย แกเห็นหน้าเยวากับไอ้คนซ่อมมอไซค์นั้นไหม
เห็นสิ
ฉันละหมั่นไส้มันจริงๆ เออ แล้วแกว่าคู่เดทของฉันจะเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ต้องหล่อแล้วก็ดูดีมากอยู่แล้ว
ฉันก็ว่างั้นแหละ อย่างน้อย ก็ต้องสมฐานะกับรถ บี เอ็ม ที่เรานั่งมา ยายฝน นู่น
นั่นมันคนที่ซ่อมมอไซค์ให้เยวานี่
ก็ใช่นะสิ แล้วมันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อย่าบอกนะว่า
คุณหยกใช่ไหมครับ พวกคุณ
แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
นั่นสิ แอบตามพวกฉันมาใช่ไหม
เออไม่ใช่นะครับผมนัดเดทไว้ต่างหาก อย่าบอกนะว่าคุณคือคุณหยก
ใช่ เป็นแกเองเหรอ ที่นัดเดทกับฉันไว้
แกจะอึ้งทำไม ฉันกับเพื่อนสิต้องอึ้ง เป็นแค่คนซ่อมมอเตอร์ไซค์กล้านัดเพื่อนฉันมาเดทได้ยังไง
ที่ฉันยอมมาเพราะฉันคิดว่า จะเจอคนที่มีฐานะ แต่งตัวดีๆมีรถหรูขับ แต่ที่ไหนได้ กลับเป็นแค่ คนซ่อมมอไซค์ข้างถนน
ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าคนอย่างแกไม่เหมาะสมกับคนระดับเพื่อนฉันเลยสักนิด แกเห็นรถที่พวกฉันขับมาไหม รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายทะเบียนประมูลเลยนะ ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงแพงแสนแพงอยู่แล้ว
ฝน ฉันว่าเราไปดีกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันเหม็นกลิ่นท่อรถมอไซค์อิว
ฉันก็ว่างั้นแหละไป
ว้า สัมภาษณ์งานเป็นไงบ้าง ได้งานไหม
เราไปไม่ทันอ่ะเขารับคนอื่นไปแล้ว
เอาเหรอ
อืม
งั้นเอางี้ไหมวา วาสนใจมาทำงานที่บริษัทเราไหม เราเห็นว่ามีตำแหน่งว่างอยู่ตำแหน่งหนึ่ง
จริงเหรอ
จริง ถ้าวาอยากทำไปกับเราได้เลยนะ เราจะเข้าบริษัทอยู่พอดี
ได้ได้ งั้นไปเลยไหม
ไปเลยก็ได้นะ
เป็นไง ใจเย็นลงกันหรือยัง
จะให้หายโกรธง่ายๆไม่ได้หรอกตัวเองมันทำเขากับเพื่อนเสียเวลาขนาดนี้
ใช่ค่ะ
งั้นก็นั่งอยู่ตรงนี้ ทำใจสบายๆสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน พอใจเย็นแล้วก็ค่อยกลับก็แล้วกัน งั้นเดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวกลับมา
อืม
โอ๊ย นึกถึงแล้วฉันก็ยังหงุดหงิดอยู่เลยอะ
ฉันก็ด้วย
โห ที่นี่น่ะเหรอ
ใช่
หรูจัง ไม่คิดว่าจะใหญ่โตขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่หรอกนะ
นี่พวกแกอีกแล้วเหรอ
นี่พวกแกสองคนเป็นเจ้ากรรมนายเวรของพวกฉันหรือยังไงเนี่ยตามไปทุกที่จริงๆ โดยเฉพาะแกเลยนะไอ้ช่างซ่อมรถ กล้ามาหลอกฉันได้
พวกแกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะ ฉันรู้จักกับคนในบริษัทนี้ถ้าพวกแกไม่ยอมออกไปดีๆ ฉันจะให้เขามาลากคอพวกแกออกไป
เอ้า ออกไปสิจะยืนบื้อกันอยู่ทำไม คืนพวกแกอยู่นานกว่านี้เดี๋ยวบริษัทเขาจะสกปรกหมด
ถ้าบริษัทมันจะสกปรก มันก็สกปรกไม่เท่ากับจิตใจพวกคุณหรอกครับ ก่อนที่จะดูถูกคนอื่น ลองมองย้อนไปดูตัวเองก่อนไหม ว่าจิตใจของพวกคุณมันเน่าเฟะแค่ไหน
นี่แกกล้าว่าพวกฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้จักเจียมตัว เดี๋ยวแกกับฉันจะได้เห็นดีกัน
เกิดอะไรขึ้นตัวเองเสียงดังโวยวายอะไรกัน
ตัวเองมาก็ดีเลย มาไล่สองคนนี้ออกไปจากบริษัททีสิ
ใช่มันเข้ามาก่อกวนในบริษัทค่ะ
อืม ผู้แกเป็นใคร
ผม ก็เป็นเจ้านายของคุณไง คุณวอ
คุณ จิรายุ
เจ้านาย
ของพี่วอเหรอ
สวยแล้ว
คุณจิรายุคะ พวกเราขอโทษนะคะพวกเราเข้าใจผิดกันไปจริงๆ
ใช่ค่ะฉันก็ด้วย
คุณวอ คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ว่าคุณเอารถของผมไปให้คนอื่นใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ผมต้องลงโทษคุณตามกฎของบริษัท โดยการไล่คุณออก
ฮะ ไล่ออกไล่ออกเลยเหรอครับคุณจิรายุ ผมขอโทษจริงๆนะครับผมผิดไปแล้วอย่าไล่ผมออกเลย
เชิญครับ
โถ่ย
ตัวเองเขาขอโทษ
ปล่อยเพราะเธอคนเดียวเลย ต่อไปนี้เราไม่ต้องเจอกันอีกเราเลิกกัน
ตัวเองตัวเองเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนตัวเอง
ส่วนพวกคุณ จ่ายค่าเช่ารถ บี เอ็ม มาด้วยนะครับ สองหมื่นบาท
สองหมื่นโอ้ยแกต้องหารกับฉันด้วยนะโยก เอาเรื่องอะไรล่ะก็แกขอให้ฉันทำอ่ะ ก็ได้ เสียหน้าเสียน้ำเงินเลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน